เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้เป็น ID ฝากขายของท่านผู้ชมทางบ้านกันอีกแล้วนะฮะ3วันติดกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะจับ ID แบบพลังเกือบเกือบแสนล้านเนี่ยแนะนำ ID นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในคลิปกันเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะเพราะว่าพลังเนี่ยไปเกือบแสนล้านแล้วนะฮะ V12 แล้วด้วยนะครับผมเนาะ ขอบอกเลยว่า V12 เนี่ยถ้าเติมเองนะหมดไปแสนกว่าบาทเพราะว่า V10 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทนะฮะ V11 เนี่ยจะอยู่ที่ 6 ถึง 70,000 บาทส่วน V12 เนี่ยแตะแสนนะครับผมแสนต้นๆนะฮะแสนต้นๆแน่นอนมาเดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์ก่อนละกันก่อนจะไปดู ID ข้างในนะครับผมเนาะ ใครสนใจอยากเติมเกมราคาถูกนะฮะแอดไปเลยที่ LINE @powerpay นะครับผมหรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะฮะทักไปเติมเงินกดที่ลิงก์ Go to Shop นะฮะหลังจากนั้นให้ทำการเลือกเกมเลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติมแล้วก็เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะฮะกดลูกรถเข็นขวามือบนลงมาจะได้หน้าต่างแบบนี้สนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมกดยืนยันคำสั่งซื้อเข้าไปนะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอาเซซินแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยนะเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับผมแพ็กเกจณปัจจุบัน 3,000 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะส่วน iOS เนี่ยลดสูงสุดถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้ iOS แพ็กเด้งไป 3,700 บาทไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกๆราคาประหยัดแล้วก็เปิดถึงตี 3เนี่ยผมแนะนำเลยมาเติมกับ Powerpay ได้นะฮะเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะครับผมใครรอวังฟ้าประทาน จัดได้เลยนะฮะกับ Powerpay นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู ID นี้กันก่อนดีกว่านะฮะสำหรับ ID ฝากขายของท่านผู้ชมทางบ้าน ID นี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าเจ้าของ ID เนี่ย คุยกับผมที่บุกเมืองนะครับผมแล้วเขาก็มาฝากขาย ID นะฮะขอบอกเลยว่า เป็นเพื่อนนะฮะมิตรภาพในเกมนั่นเองนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณคุณหวังปี้เจ้ามากนะฮะโอ้โหชื่อนี่กินใจบาดลึกเหลือเกินนะฮะที่มาฝากขาย ID กับช่องของเรานะครับผม วังฟ้าประทานเนี่ยคือเขาจัดหนักจัดเต็มไปที่เรียบร้อยนะฮะคือเขาเติมทุกวันนะคนที่เติม V12 เนี่ยวันหนึ่งอ่ะหมดไม่ต่ำกว่าพันผมบอกงี้ดีกว่าเพราะว่าแพ็ค400กว่าบาทเขาก็เติมไปแล้วเนาะ แพ็ค100กว่าบาทเติมไปแล้วแพ็ค89เติมไปแล้วนะครับผมเนาะส่วนแพ็กเกจอื่นๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจัดไหมนะ แพ็ค29บาทเติมไปแล้วนะฮะอันนี้เติมสะสมของเขาเนี่ย เติมไปที่จำนวน 3,000 นะฮะ 3,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไม่ใช่ 3,000 บาทนะอันนี้คือเป็น 3,000 ของ EXP นะฮะก็น่าจะประมาณ 1,000 กว่าบาทได้นะน่าจะประมาณ 1,000 กว่าบาทได้นะครับผมเนาะ ส่วนกิจกรรมรอบนี้นะครับผมกิจกรรมของเขาโหนี่ไงติดอันดับ1ด้วยนะเพื่อนๆกดไป170ป้ายนะครับ170ป้ายถ้าเกิดว่าจบกิจนี้เนี่ยเขาจะได้อยู่ที่150เศษนะฮะสามารถอัพไอตัวกิเลน ไอตัวกิเลนลุงเนี่ยได้เลยนะครับผมเนาะ ส่วนอันดับสาเทพลุงเนี่ยอยู่ที่700นะฮะเซิร์ฟนี้แปลว่าการแข่งขันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรือว่าเขาแข่งกันตู้อื่นไปแล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมาเดี๋ยวเรามาดูค่ายทัพกันก่อนดีกว่านะฮะ
เงามายายักษา
ตัวหลักนะครับผมทำตัวลุงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องสืบนะเพราะว่าพลังเกือบแสนล้านเนี่ยต้องทำตัวลุงอยู่แล้วนะครับผม
ระเบียบผู้ชิงวิญญาณ
อุปกรณ์สีลุง2ชิ้นอุปกรณ์สีทอง2ชิ้นนะฮะลูฉี4ดาวนะครับผมแล้วก็ อุปกรณ์ประดับเนาะประดับสีแดง2อันนะฮะตัวที่2นะครับผมเป็นตัวลุงเจน2ไทสูจู้ใส่อุปกรณ์สีทองครบเซตเลยแล้วก็ใส่ทวนดีมังกร5ดาวนะฮะ ตัวต่อมานะฮะกำเหลง7 ดาวตันนะครับผมใส่อุปกรณ์
เจ้าบัญชาการข้ากำเหลงเจ้ายังมีความสามารถไม่พอ
สีทองครบเซตเลยแล้วก็ใส่ดาบ7ดารา3ดาวนะครับผม ตัวต่อมานะฮะเฉือนกงจู้7ดาวตันนะฮะอันนี้เป็นตัวลุงเจน1เนาะเฉือนกงจู้7ดาวตันนะฮะแล้วก็ อุปกรณ์สีลุง2สีทอง2ประดับนะฮะทั้งโจมตีและป้องกันเนี่ยสกัดมังกรแล้วก็ทำเป็นสีทองเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะใส่ดาบอิงฟ้านะฮะศาสตราวุธลุงอันใหม่เนาะใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับผม
ท่านพ่อ
ตัวต่อมาซุนเซ็กนะฮะ 7 ดาวตันนะครับผมอุปกรณ์สีทองครบเซตกันเลยทีเดียวใส่กระบี่ชิงกัง3ดาวนะฮะ
เกชิงกระต่ายของเราด้วย
ตัวสุดท้ายนะครับผมจิวยี่7 ดาวตันนะฮะใส่อุปกรณ์สีทองครบเซตแล้วก็ใส่
ชายชาติทหารออกสู่โลกสร้างผลงาน ปลอบปวงชน
ประดับโจมตีสีทองแล้วก็ใส่พัดเลี้ยนจันทร์3ดาวนะฮะ ช่วยสู้ของเฉือนกงจู้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตรงช่วยลบเนี่ยใส่เป็นลิปโป้5ดาวนะเพื่อนๆ ส่วนไอตัวไทสูจู้เนี่ย
ทำเพื่องอกกไทสู
ใส่เป็นเสี่ยวเกี้ยว7ดาวนะครับผมใส่เป็นเสี่ยวเกี้ยว7ดาวเนาะ
ทำเพื่องอกกไทสูจู้น้อมรับคำสั่ง
ทีมก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะทัพเสริมก็ตามนี้นะฮะเอามาใส่จับบุพเพเนาะ องค์ช่วยสู้นะครับผมใส่ลกซุน7ดาวอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมตัวอื่นๆก็เป็น ตัวแดงนะฮะ7ดาวของสายงอกกนะครับผมเนาะใครที่ไม่อยากจะเล่นซุนเกียนอยากจะเล่นสายเผาไหม้ทั้งหมดเลยเนี่ยสามารถเอาลกซุนลงมาได้เลยเหมือนกันนะฮะ หรือว่าใครอยากเล่นแบบกวนอูหรือ
เสี่ยวเกี้ย
ไอตัวลิโป้อะไรเงี้ยไม่อยากเล่นก๊กนี้นะฮะสามารถย้ายได้เช่นกันผมเชื่อว่าไอตัวแสนล้านเนี่ยเกือบแสนล้านเนี่ยผมว่าตัวละครต้องมีเกือบทุกตัวนะฮะต้องมีเกือบทุกตัวแน่ๆนะครับผมเนาะ ทางด้านของสัตว์เทพทองนะฮะแล้วก็สัตว์เทพลุงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสัตว์เทพทองนะฮะแรด7ดาวตันนะใส่อุปกรณ์ลุง2ชิ้นนะครับผม ตัวต่อมานะครับผมนกกลไกเนาะอันนี้เป็นสัตว์เทพแดง7ดาวตันนะฮะ ไอตัวพยัคฆ์เพลิงนรกอันเนี้ย5ดาวนะครับผมไอตัวพวกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นมังกรนะเพราะมังกรมันจะหาเศษยากนะฮะ ไอตัวเสือเพลิง5ดาวเนาะ กิเลนวาลีฮะนี่ฮะกิเลนวาลีของเขา3ดาวใส่อุปกรณ์ลุง2ชิ้นด้วยถ้าจบกิจเนี่ยเขาจะอยู่ที่4ดาวกับอีก1ตัวถ้าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ย ขึ้น5ดาวแน่นอนนะขึ้น5ดาวแน่นอน ตัวต่อมานกชิงหลวนนะครับผมนกชิงหลวนเนี่ยยังอยู่ที่6ดาวอยู่แล้วก็มังกรก้าวฟ้ายังอยู่ที่6ดาวเช่นกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร อ๋อนี่ไงมังกรก้าวฟ้าเขามีอยู่2ตัวแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆติดกิจนะฮะอันดับที่4ก็ได้อันดับที่3อันดับที่4ก็ได้ เพื่อนๆได้มังกรก้าวฟ้าอีก1ตัวเนี่ยสามารถอัพมังกรก้าวฟ้าขึ้น7ดาวได้เลยนะฮะอันนี้ขาดอีกเพียงแค่1ตัวเท่านั้นเนาะ เรามาดูทางด้านของแม่ทัพทองกันบ้างนะครับผมเนาะแม่ทัพทองเนี่ยมีกี่ตัวแล้วก็มีแม่ทัพลุงกี่ตัวเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะครับผม เอาจากตัวทองก่อนแล้วกันนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เช็คเคมีลี่หลิงชีด้วยนะฮะ15แล้วนะ16 17 18 19ตัว ตัวทองมี19ตัวเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเล่นสายงอกกไม่ชอบเล่นสายเผาไหม้นะฮะสามารถย้ายมาเล่นสายจกก๊กได้เลยหรือว่าย้ายมาเล่นสายขุนศึกได้เลยเพราะว่ามีลี่หลิงฉีด้วยนะฮะเพื่อนๆสามารถเอาลี่หลิงฉี2ดาวเนี่ยลงทีมแล้วก็เอาไอตัวซุนเซ็กเนี่ยไปลงช่วยลบได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโกงเอาเรื่องนะฮะแล้วพลังลบเนี่ยอาจจะลดลงมานิดหน่อยแต่ว่าลี่หลิงฉี2ดาวเนี่ยผมว่า damage มันก็น่าจะจัดจ้านอยู่นะ เพราะว่าตัวลุงอะเนาะแล้วก็เอาตัวทองไปยัดเนี่ย damage น่าจะแรงอยู่นะครับผมเนาะนี่ไงผมว่าแล้วเขาเปิดลี่หลิงฉีมาแต่ไม่เอาลงทีมนะฮะ เขาเปิด skill ลุงนะครับผมตัวนี้นะเกือบพลังเกือบแสนล้านเนี่ยเขาเปิด skill ลุง3ดาวนะฮะอัพ3ดาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะปลุกพลัง3ดาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วน skill ทองเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4 skill แต่ละ skill เนี่ยได้ใช้ทุก skill เลยอันนี้ขอบอกว่าได้ใช้ทุก skill เลย skill แรกเนี่ยได้ใช้แน่ๆนะฮะ skill ออกใหม่เนาะ skill ลุง skill ที่2เป็น skill โจมตี skill ที่3เนี่ยเป็น skill ใบอันเนี้ยทุกทีมต้องมีนะฮะทุกทีมต้องมี skill ที่4ก็เป็น skill โจมตีเช่นกันนะฮะ skill damage เนาะส่วน skill ที่5เนี่ย skill ที่5เนี่ยเป็น skill ของสายง่อกกโดยเฉพาะก็คือ skill เผาไหม้นั่นเองนะฮะแต่ว่าเขาเอาออกเขาคงอยากจะเล่นเป็นสาย damage pure ๆนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าอยากจะเล่นเป็นสาย damage pure ๆอย่างเงี้ย เอาไอตัวซุนเซ็กออกก็ได้แล้วเอาลี่หลิงฉีลงนะฮะผมบอกเลยว่า damage น่าจะจัดกว่านี้นะครับผมเนาะ skill ของ skill ส้มเนี่ย ฝังหินยันตันหมดเลยสีม่วงก็ตันหมดเลยแต่สีแดงเนี่ยไม่ตันนะฮะสีแดงไม่ตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถอัพแสนล้านได้ต้องดองทองดองทองแล้วเอาไปฝังหินยันเนาะฝังหินยันเนี่ยผมว่าขึ้นแสนแน่ๆนะขึ้นแสนแน่ๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์รวมหลายๆ skill เนี่ยขึ้นเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะตอนนี้ตันเป็น1 2 3 4 4 skill นะครับผมตอนนี้เนี่ย skill แดงฝังหินยันตันไปเพียงแค่4 skill skill อื่นๆเนี่ยเพื่อนๆไปฝังเอาเองนะพลังขึ้นเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมาดูทางด้านของแฟชั่นกันบ้างนะฮะ
เงามายายักษ์ขาว
แฟชั่นเป็นแฟชั่นแดงแล้วก็แฟชั่นสีส้ม
คนยอด อาบชุดเกราะแดงดวงดาวของข้ากำลังกระหายเลือด
3 ชิ้นนะครับผมเนาะ ส่วนทางด้านของ skin นะฮะ skin มีของโจ๊กก๊กไอตัวจูล่งนะครับผม skin พิเศษเนาะของสายงอก๊กเนี่ยมี เดี๋ยวเราเลื่อนดูก่อน มีทุกตัวยกเว้นไอตัวใหม่นะฮะไทสูจู้เนี่ยมันเพิ่งมาเนาะเพราะฉะนั้นยังไม่มีนะครับตัวอื่นเนี่ยใส่ให้หมดแล้วนะใส่หมดแล้วนะครับผมเนาะ ส่วนทางด้านของขุนศึกเนี่ย ไม่มีนะครับผมขุนศึกนี่ไม่มีนะลิปโป้ยังไม่มีใส่นะฮะใส่ของสายง้ออย่างเดียวเท่านั้นนะไอตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าดองของกิจธงแล้วก็ดองตำลึงทอง ขึ้นแสนล้านสบายนะฮะขึ้นแสนล้านสบาย สวมใส่เสร็จแล้วมาดูทางด้านของปีกกันบ้างนะฮะปีกเป็นปีก2สีด้วยนะเพื่อนๆปีก2สีเนี่ยทำยากนะฮะตอนนี้เนี่ยมันอัปเดต patch ใหม่เนาะปีกถึงขั้น 10เนี่ยทำง่ายละนะฮะ ปีกถึงขั้น10เนี่ยทำง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้น11เนี่ยมันจะใช้ปีกลุงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีกลุงมันต้องเติมให้ติดอันดับข้ามเซิร์ฟเท่านั้นนะฮะ หายากเอาเรื่องอันนี้หายากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะ ขั้น1อยู่นะครับผมขั้น1อยู่ เหลืออะไรอีกว่าที่ยังไม่ได้ดู ศาสตราวุธอันนี้เปิดไปแล้วเนาะ ของดองไม่ค่อยมีนะครับผมของดองไม่ค่อยมีเท่าไหร่เขาน่าจะทำใส่ตัวละครหมดแล้วนะฮะชะตาดาวเนี่ยไปที่ 10,000 แล้วนะเพื่อนๆชะตาดาวไปที่ 10,000 แล้วด้วยนะฮะ ID นี้เนี่ยผมมองว่า แล้วแต่คนจะคิดว่ะ ราคาของเขาเนี่ยเขาตั้งไว้นะ 35,000 อันนี้คือละ32,000ขออภัยราคาเนี่ย 32,000 ต่อรองได้นะครับผม 32,000 ต่อรองได้แต่ ID เนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าคนเติมกับคนที่จะซื้อเนี่ย เข้าใจ feel ไหมเข้าใจ feel แบบ อารมณ์คนเติมเองไหมสมมุติว่าถ้า ID นี้เป็นของท่านผู้ชมนะเติมไปแสนกว่าบาท แต่ขาย 30,000 ไอคนที่จะซื้อเนี่ยโอ้โหแม่งแพงว่ะไอ้เหี้ยแม่ง 20,000 30,000 ของมีแค่นี้แต่คุณต้องเข้าใจนะคนที่เขาเติมมาเป็นแสนน่ะ แล้วราคาแม่งร่วงอยู่ดีๆเงินหายไป 70,000 อะถ้าคุณเป็นคนเติมอะคุณต้องเข้าใจหัวอกของคนที่จะขาย ID ด้วยนะฮะ คนที่จะขายเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะตั้งราคานะฮะราคาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะเขาจะตั้งเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขาส่วนคนที่จะซื้อเนี่ยรับได้ไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่อันนี้คือเขาตั้งมาที่ 32,000 แต่ถ้าไปเติมเองเนี่ย แสนกว่าบาทแสนต้นๆแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่า ID เนี้ย เป็น ID เชื่อมต่อกับอะไรแล้วก็ผูกกับอะไรกันบ้างนะฮะ ID นี้อยู่เซิร์ฟเวอร์107นะครับผม ผูกกับ Facebook นะครับผมผูกกับ Facebook อย่างเดียวแต่ว่า Facebook เนี่ยเจ้าของ ID เขาขอไว้เนาะเจ้าของ ID เขาขอไว้เพราะว่ามันเป็นเฟซหลักแต่ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ยบอกเลยว่าเขาน่าจะขายจริงๆแล้วแหละเพราะว่า ฝากขาย ID อย่าลืมนะ300ต่อคลิปนะไม่มีใครเอาตังค์300มาโยนทิ้งเพื่อที่จะเอาตัวละครของตัวเองเนี่ยเอามาออกคลิปหรอกถูกไหมเขาก็ตั้งใจจะขายจริงๆนั่นแหละนะครับผมเขาก็ตั้งใจจะขายจริงๆนั่นแหละผมบอกเลยว่าถ้าคนที่จะเอาไปเติมนะแบบตั้งใจจะเอาไปเติมแบบ V10 อะไรเงี้ยไปเล่นใหม่แล้วเติม V10 เนี่ยผมมองว่าซื้อเอายังไงก็คุ้มกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่า นึกออกไหมแบบอยากไปเล่นใหม่อันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่คนที่ตั้งใจจะเติม V10 นะมีงบ 30,000 นะผมมองว่าหาซื้อ ID คุ้มกว่าเยอะนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักหมุด ID Line ของเจ้าของ ID ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปติดต่อเจ้าของ ID โดยตรงได้เลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นะครับผมเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกใครยังไม่ได้จัดไปจัดกันด้วยก่อนราคามันจะขึ้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม